หลานมีปัญหาเมื่อคืนก่อนเขาก็คุยกับคุณแม่เขาถึงดึกตีสามว่าเกิดมาเพื่ออะไร คุณแม่ก็ให้คำตอบไม่ได้แต่คุณแม่เนี่ยศรัทธา Buddhavacana แล้วนะครับ เพราะผมเป็นคนชักชักนำเอาซีดีให้ฟังเอาหนังสือให้อ่าน แต่คุณแม่ไม่มีตุตตะพอก็เลยตอบไม่ได้
อ๋อ
ผมก็ตอบหลานไม่ได้ไม่แยบคายพอ ก็ทรงจำได้แต่เฉพาะที่ที่ฟังจากพระอาจารย์และที่อ่านหนังสือเจอครับจะขอพระอาจารย์เมตตาช่วยอยากจะให้หลานถามนะครับ
อ่า อืม อ๋อ
ก็ไม่ไม่เคยศึกษามาก่อนนะคะแต่ว่าพออันนี้คือเพิ่งจบมาไม่เท่าไหร่เพิ่งมาทำงาน
อ่าฮะ
แต่ว่า
อืม
พอทำงานไปสักพักหนึ่งงานก็ก็ดีทุกอย่างก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
เพื่อนทุกอย่างรอบข้างไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เครียดไม่ได้ทุกข์ใจอะไรอะค่ะ แต่ว่า
อืม
วันหนึ่งก็เกิดความรู้สึกอยู่ดีๆว่า เริ่มเบื่อ เริ่มรู้สึกว่าไม่รู้ว่า ว่าทำทุกอย่างไปเนี่ยเพื่ออะไรแล้วก็ รู้สึกว่าจริงๆแล้วอยากจะมีความสุขแต่ความสุขที่ผ่านมาทั้งหมดก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขจริงๆก็เลยเกิดคำถามแล้วก็ถามคนรอบข้างว่า
อืม อืม
เราเกิดมากันเพื่ออะไรและความสุขเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าคำตอบของแต่ละคนก็คือ
อืม
ได้มาต่างๆกันบางคนก็บอกว่า
ใช่
ความสุขของเขาคือการที่ทำคุณค่าให้กับโลกเกิดมาเพื่อทำงาน
อืม อืม
หรือบางคนก็บอกว่าทำให้คุณแม่มีความสุข หรือบางคนก็บอกว่าเกิดมาเพื่อที่จะ
อืม
อยู่ไปอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความหมายอะไรไม่ได้ตั้งความสุขของเขาไว้ว่าเพื่ออะไร
อืม อืม
แล้วพอมาคิดของตัวเองว่าจริงๆความสุขที่ผ่านมาในชีวิตก็มีหลากหลายอะค่ะก็คือได้ของอะไรมาเราก็มีความสุขอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยว่าเราไปประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีความสุขเรียนจบก็มีความสุขได้งานทำดีๆก็มีความสุขทำให้คุณแม่มีความสุขก็มีความสุข แต่ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เท่าไหร่ยัง เหมือนยังมองหาความสุขไปอีกรู้สึกว่าพอมีความสุขเอ่อเรียนจบมีความสุขแต่วันรุ่งขึ้นก็อาจจะเป็นทุกข์อีก
อืม
ก็เลยคุยกับคุณแม่คุยกับน้าค่ะว่าแล้วเราจริงๆแล้วความสุขเนี่ยมันมันมันคืออะไร
อืม อืม
แล้วเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ เนาะ คิดดีนะเนี่ย <laughs> คิดดีใกล้ควรดี ถึงเวลาจะรู้ <laughs> มันก็คิดของมันเองนะ ก็คงเหมือนพระพุทธเจ้าเนาะ นั่นก็มีความสุขหมดนะ เอ๊ะแล้วมันยังไงอ่ะ เพราะว่าพอเวลาสุขแล้วเนี่ย สุขมันก็มีความแตกสลายระดับไป แล้วมันก็จะแสวงหาใหม่แล้วก็มันหาที่สิ้นสุดไม่ได้ นะเออมันไม่มีที่สุดจบของการของตัณหาจริงๆเลย มันแสวงหาตลอด อพอได้สุขแค่นี้ขอไปสุขใหม่ขอไปสุขใหม่ขยับขึ้นไปเรื่อยๆไม่ไม่มีอิ่มไม่มีพอ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นถึงแม้เราจะมีเพียบพร้อมทุกอย่างการงานก็ดี นะ การศึกษาก็ดีเพื่อนก็ดีพ่อแม่ก็ดีก็ดีหมดแล้วนี่มันทุกข์อะไร <laughs> ไม่รู้สิมันทุกข์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หลานจบนิเทศเกียรตินิยมครับจบนิเทศจุฬาครับ
อ่าฮะ
เกียรตินิยมด้วยครับ
อ่านะ <laughs> ดีหมดเลย <laughs> มันน่าคิดนะ พระองค์ก็มีเตือนนะนะ ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ก็น่าคิดนะทำอะไร นี่พระศาสดาบอกอารมณ์ที่ท่านเคยทำให้ออกแสวงหานี่ก็คือ ที่ ออก เสด็จประพาสไปก็ ไปเจอคนแก่ เจอคนเจ็บ เจอคนตาย เจอบรรพชิต นี่เจอสี่อย่างนะ แล้วผู้เจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยเจออย่างนี้เหมือนกันอีก ท่านก็เล่าถึงผู้เจ้าองค์ก่อนๆก็มี ก็เลยเลยรู้สึก เลยฉุกคิดนะ ทีแรกเจอคนเจ็บกลับมาก็ ปลงไปพักหนึ่งกันก็โลกก็ดึงไปอีก ออกไปอีกทีเจอคนคนแก่เนี่ยเจอคนแก่เจอคนเจ็บเจอคนตายเจอแต่ละครั้งเนี่ยกลับมาก็ปลงไปนิดนึง แล้วก็หลงไปอีกพอเจอครบถึงบรรพชิตนักบวชทีนี้ออกเลย นะ อ่าเปลี่ยนใจ เพราะว่าที่สุดก็ต้องตายอย่างเนี้ย พอโยมทำงานไปทำไปทำไปถึงเกษียณปุ๊บอ่ะแล้วยังไงอ่ะอืม ถามพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยเกษียณแล้วยังไงใช่ไหมก็อยู่บ้านไป แล้วก็คุยเรื่องอดีตแล้วทีนี้นะก็คุยเรื่องอดีตนะได้มีความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ ได้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่หรือก็ใช้ชีวิตไปเที่ยวต่างประเทศไปกินอาหารนะที่นั่นที่นี่ก็ไปตามภาษาแบบฝรั่งนะ แต่มันก็ยังไงก็รอความตายไปอยู่ดีแล้วเวลาตายแล้วจะไปยังไงอะไรยังไงเราก็ไม่ได้นั่นนะ ไม่ได้คิดจะขวนขวายหรือแสวงหาทางแก้ปัญหาที่สุดของความทุกข์เนี่ยแตกสลายการตาย ซึ่ง สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความสะดุ้งกลัวหมด พอพูดถึงตายเนี่ยโอ้แหม อัปมงคลเลยอย่าพูดนะอืมมัน หวั่นไหวขึ้นมาทันที แล้วเหมือนกับเราเอาแค่เราป่วยแล้วกันนะ ป่วยขึ้นมาก็โลกไม่สดใสแล้วเซ็งไปหมดแล้ว อยากจะหายใครจะเอาอะไรมาของกินดีๆก็กินไม่ลง ทรัพย์สินกันต่อไม่เอาแล้วขอหายก่อนได้ไหมเนี่ย มันหมดอะไรไปหมดอ่ะเนาะอืมยิ่งถ้า ใครป่วยหนักๆอะไรจะเห็นเข้าใจเลย เป็นม้าอาชาไนยประเภทประเภทที่สามประเภทที่สี่ ตนเองได้รับทุกข์เจียนตายเอง เริ่มรู้สึกไงอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราเป็นได้ก่อนนั้นมันก็ดี ได้เห็นเขาพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตายได้ยินได้ฟังแล้วก็ รู้สึกถึงการที่เราน่าจะมีตนส่งไปในแนวของธรรมะ เราจะรู้สึกคุณค่าในชีวิตเราก็มีรู้จักอยู่คนเหมือนกันก็ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่เขาบอกเขาไม่รู้ชีวิตเขาจะเอาอะไรเขามีพร้อมหมดทุกอย่าง ไม่รู้ชีวิตมันจะทำอะไรเนี่ยอยากอะไรก็ได้อะอยากได้อะไรก็ได้อะนะอยากจะมีรถมีบ้านได้หมดน่ะ แล้วยังไงอ่ะอืมเนี่ย มันก็ยังไม่จบอีกนะอืมไม่ไม่จบ มันก็ทำให้มีความทุกข์อีกอ่ะ ทุกข์เพราะไม่รู้จะทำอะไรในชีวิตอืม แต่พอเข้ามารู้จัก Buddhavacana เขา อ๋อเขาบอกเขาเข้าใจแล้ว ชีวิตนี้มีมีจุดมุ่งหมายแล้ว ในส่วนทางโลกนี้ก็ทำไป แต่เราก็ต้องมี ศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญาแล้วนะเริ่มที่จะ แสวงหาอริยทรัพย์ นะโอ้อันนี้มันทรัพย์ทางโลกเลยทรัพย์ทางธรรมยังไม่มีเลย ทรัพย์ทางธรรม ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่าใด ถ้าคนใดไม่มีสิ่งเหล่านี้นะชื่อว่าเป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์ในอริยวินัย ไม่รู้จะศรัทธาใครไม่รู้จะฟังใคร แล้วก็ฟัง วาทะของรูสเวลลินคอล์นประธานาธิบดีคนนั้นคนนี้ไปนะโอ้เราก็มานั่งเรียนกันเนาะ อ่านักคิดนักแต่งคนโน้นคนนี้แต่เราก็ลืมวาทะของอรหันตสัมมาสัมพุทธะเราไม่เคยเอา คำพระศาสดามาใคร่ครวญ และพระเจ้าก็บอกอย่างว่าว่าไอ้ศาสตร์ทั้งหลายทางโลกเนี่ยมัน มันเป็นศาสตร์ของปุถุชนนะ มันรู้ไปแล้วมันก็พ้นแก่เจ็บตายไม่ได้การแก่เจ็บตายก็ยังมีอยู่ กับคนในโลกสัตว์ทั้งหลายอยู่ดี พระองค์ก็บอกศาสตร์ที่เป็นอริยะพระเจ้าเราเนี่ยเสนอแนะศาสตร์อันเป็นอริยะ ความรู้ที่เป็นอริยะคือรู้ว่า ไม่ตายเนี่ยทำยังไง จะไม่ต้องตายอีกต่อไปดังนั้น ชีวิตเราเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเฮ้ย เราแก้ตายได้ด้วยเหรอ เราทุกคนต้องเดินไปสู่ความตายเอ๊ะมีมีคนบอกวิธีแก้ตายอ่ะเออมันน่าสนใจนะ มันไม่มีศาสตร์อะไรเลยสอนเรื่องไม่ตายอ่ะ แล้วการที่เราได้อะไรมาก็เป็นของตายหมดเลย พระองค์บอกอะไรเป็นบ้างเป็นของแก่เจ็บตาย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนะแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้า ทรัพย์สินเงินทองนะได้มา ตายแตกสลาย เงินได้มาก็เสื่อมไปหายไปยศได้มาก็เปลี่ยนแปลงไปหายไป ไม่มีอะไรเลยที่ได้มาแล้วถาวร เออมามองดูก็จริงนะ ของถาวรในโลกไม่มี ดังนั้นถ้าเราเห็นมุมนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็เริ่มเห็นว่าเออ ชีวิตเราถ้าจะมีความหมายจริงๆเราต้องแสวงหาสิ่งที่ถาวร พระเจ้าบอกคนเราเนี่ยมีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาก็ยังมัวแสวงหาสิ่งที่แก่เจ็บตายและเศร้าหมองโดยรอบด้านไปหาทำอะไร พระองค์บอกว่าต้องหาสิ่งที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี่ดีกว่า ก็คือการแสวงหานิพพานนั่นเอง ที่ที่ไม่ตายแสวงหาอมตะเป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ เป็นคุณค่าแก่ตัวเราเองและก็คุณค่าแก่โลกด้วย และถ้าเราแสวงหาได้แล้วเราเป็นผู้มีสรณะแล้วอย่างพระศาสดา พระองค์ก็บอกถ่ายทอดบอกสอนเอาวิธีแก้ตายนะทำยังไงเอาไปทำนะ คนคนนี้มีทุกข์ก็แก้ทุกข์ได้คนคนนี้มีทุกข์แก้ทุกข์ได้พระเจ้าสอนการแก้ทุกข์ ทุกข์เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกข์ที่สุดคือตาย เออไม่ตายทำยังไงอ่ะเนี่ย ตรงนี้แหละพระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตเลย ที่ควรจะรู้ เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ถ้าเรารู้ตรงนี้นะทุกข์เล็กๆน้อยๆเนี่ยจบหมดไปแบบง่ายๆไม่มีอะไร มันเป็นความรู้เพื่อการถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในของของเราในตัวเราในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ยิ่งโยมถอนความยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไหร่ นะความทุกข์ก็จะลดลงไปมากเท่านั้น เวลามีความทุกข์ดูสิเพราะอะไร ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่พอใจก็เป็นทุกข์อีก พุทธเจ้าบอกการไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้มาด้วยกัน ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับคนที่เราพอใจก็เป็นทุกข์อีก หรือการต้องมาด้วยกันต้องไปด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่เราไม่พอใจทุกข์อีกนะใช่ไหม อ่า เนี่ยพุทธเจ้าบรรยายนะโอ้โหแต่ละอย่างแหมเหมือนรู้ซึ้งจิตใจคนนะหมดเลยนะ เออความทุกข์มันเป็นอย่างนี้ พระองค์อธิบายความทุกข์โดยอเนกปริยาย นะนี่แหละทุกข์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 มีความทุกข์ทั้งนั้นเลยอืมแล้วก็สอนวิธีแก้ ดังนั้นศาสตร์อันเป็นอริยะอย่างเนี้ย ในความเป็นอริยะหมายถึงการที่เรารู้วิธีแก้ปัญหาความทุกข์ได้ทุกขสัจ รู้จักมัน รู้จักเหตุเกิดมันรู้จักความดับมันรู้จักวิธีดับ เรารอบรู้เรื่องนี้ เราเป็นอริยะ พระศาสดาบอกว่านั่นแหละคือความรู้ของผู้เป็นอริยะและนี่คือคุณค่าที่สุดของความเป็นมนุษย์ละ คุณได้เกิดมาเนี่ย ไม่เสียชาติเกิดละ เพราะความเป็นมนุษย์และเทวดาเนี่ยมีปัญญาที่จะรู้ตรงนี้ได้แต่ถ้าไม่ใช้โอกาสในการที่จะมารู้ตรงนี้ สูญค่า ตายเปล่าเพราะมนุษย์ตายแล้วเกือบทั้งหมดมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อแล้วก็อยู่อีกยาวเลย กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีก็นู่นผู้เจ้าองค์ต่อไปเกิด อีกไม่รู้กี่กัปนี่คือสิ่งที่ศาสดาเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นด้วยตนเอง ไม่ได้ฟังมาจากใครไม่ได้จำใครมาพูดนะรู้ด้วย การที่ท่านฝึกฝนตนเองเป็นอย่างดีนะจุตูปปาตญาณนะในสัพพัญญุตาญาณของพระองค์เนี่ยนะ พุทธเจ้านะ เดินจงกรมนั่งสมาธิตั้งแต่หลังฉันจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีนะ ยามสองนอนนอนประมาณสี่ชั่วโมง ยามสามตื่นตีสองตื่นใหม่ละเดินจงกรมนั่งสมาธิมาโชทั้งเช้า ก็ต้องได้อะไรบ้างอ่ะนะอืมใช่ไหม ทำอย่างนี้ตลอดโอ้นานมาก พระองค์บอกพระองค์สอนอย่างไรพระองค์ทำอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้นเป็นธรรมวาทีภูตวาทีนี่คือความสามารถของพระศาสดาเราคุณลักษณะของพระศาสดาเราเป็นอย่างนี้ดังนั้นพระองค์จึงแนะนำพร่ำสอนในเรื่องของธรรมะ ที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา พระศาสดาสอนเรื่องนี้อย่างเดียว ดังนั้นคำสอนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานไม่มากก็น้อย แม้แต่จาคะเนี่ยเราให้ทานเนี่ย จะวางจิตยังไงถึงจะก้าวสู่ความเป็นอริยะก็คือต้องละความตระหนี่ อันเป็นมลทินในจิต ถ้าวางจิตแบบอื่นเนี่ยพระเจ้าบอกไม่ได้ จะได้แค่ผลใหญ่ แต่จะไม่มีอานิสงส์ใหญ่คือไม่ได้ความเป็นอริยบุคคล วางจิตยังไงได้แค่ ผลใหญ่ ก็คือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ สิ่งเหล่านี้ได้แค่ แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เราก็จะเริ่มรู้ไงว่าเออเวลาเรามีการให้เนี่ยเราควรจะวางจิตยังไง เพราะว่าการให้นี่เกิดอยู่ตลอดเวลาในชีวิตนะ โยมมีการให้เนี่ยมากน้อยเนี่ยในชีวิตเรื่อยๆแม้แต่การให้อภัยก็ให้การให้ทานชีวิตแค่เราไม่ฆ่าสัตว์ เราให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณคือการเราไม่ลักทรัพย์ ตัวศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศเป็นอภัยทานอเวรทานอภัยปชาทาน แง่มุมการให้ทานมีเยอะมากเลย ดังนั้นเราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของทานเนี่ยอยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเราเห็นแง่มุมของทานที่เป็นไปเพื่อความเป็นอริยะเนี่ยโอ้มันมีประโยชน์สูงมาก เราได้ความเป็นอริยะโดยโดยแทบไม่รู้ตัวโดยอัตโนมัติ นี่แหละคุณค่าของชีวิตความมุ่งหมายของชีวิตคือแสวงหานิพพาน อันเป็นธรรมอันประเสริฐเป็นธรรมอันไม่ตาย ดังนั้นการแสวงหาสิ่งต่างๆในโลกเนี่ย มันพระองค์บอกว่ามันยังไม่ประเสริฐ เพราะมันก็ที่สุดมันถึงการแตกสลาย นะที่สุดเราก็ต้องจากมัน บางทีมันจากเราก่อนหรือเราจากมันก่อนก็ ไม่แน่แล้วแต่พอเห็นหรือยังนะชีวิตนี้จะทำยังไงนะ ก็ ให้มา สนใจ Buddhavacana คือคำที่ออกจากปากพระศาสดานะเพราะพระองค์เนี่ยยืนยันความเป็นสัพพัญญูแล้วก็ ให้ตรวจสอบคำสอนพระองค์ได้ และเมื่อเราเข้าไปเสพคบคำพระองค์แล้วก็ตรวจสอบจะเริ่มเห็นสัจจะความจริงว่าโอ้พระเจ้าเก่งมาก มีถ้อยคำคำพูดที่สอดรับไม่ขัดแย้งกัน มีปัญญามากเลย โยมอาจจะอ่าน เรื่องพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ก็ได้ประวัติที่พระเจ้าเล่าออกจากปากท่านเอง หรือหนังสือเล่มเล็กๆที่เราทำเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของพระศาสดา อย่างถ้าโยมอ่านตามรอยธรรมก้าวย่างอย่างพุทธะเนี่ยหรือปฐมธรรมพวกนี้ จะเป็นเป็นภาพรวมๆของชีวิตว่าชีวิตเกิดมาทำอะไร และเราจะไปยังไง พระเจ้าจะให้เห็นภาพหมด เอ่อขึ้นขึ้นจอได้ไหม นี่จะให้ดู ที่พระศาสดาได้ อธิบายการเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏเนี่ยนะนี่คือผังภพภูมิ ชีวิตเราเนี่ยพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยสังสารวัฏในภพเทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉาน สัตว์นรก บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายก็จะเวียนเกิดตอนนี้เรามาเป็นมนุษย์บ้างเดี๋ยวไปเป็นเทวดาเดี๋ยวไปเป็นสัตว์นรกเดี๋ยวไปเป็นเปรตวิสัยเดี๋ยวมาเป็นเดรัจฉาน แต่สัตว์ส่วนใหญ่จะวนอยู่ในภพข้างล่างเสียส่วนมาก นานๆจะได้ความเป็นมนุษย์ทีหรือได้ความเป็นเทวดาที ระบบชีวิตในนี้ นรกถาวรไม่มีเดรัจฉานถาวรไม่มีเทวดาถาวรไม่มี มีอายุขัยหมด สัตว์นรกก็ตายเทวดาก็ตายโยมอยากไปเป็นเทวดาเทวดาก็ตายเหมือนกันพระเจ้าเห็นหมด เทวดาตายแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เหมือนกัน ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ก็อยู่ที่กรรมใครทำกรรมอะไรไว้ ในความเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมี ในกรรมที่เขาได้กระทำเนี่ยทำให้เขาเกิดในตระกูลสูงบ้างตระกูลต่ำบ้างกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลก็บริมาศาลนะ เป็นคนเทขยะบ้าง นี่การเวียนว่ายในสังสารวัฏ แต่พระศาสดาให้แสวงหานิพพาน ความไม่ตาย ซึ่งจริงๆสภาวะนี้เป็นสภาวะเดิมของพวกเราอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่เพราะ มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกอวิชชาคืออะไรคนถามพระศาสดา พระองค์บอกความไม่รู้อันใด ในอริยสัจสี่ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่าอวิชชา เพราะไม่รู้ในอริยสัจสี่สัตว์ทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ พระองค์รวมถึงตัวพระองค์ด้วยบอกเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนาน เพราะนั้นตอนนี้เรามาเป็นมนุษย์จบเกียรตินิยมนะทำงานดีมีเพื่อนฝูงดีมีเงินทองใช้ ใช่ไหม แวบเดียวร้อยปีตาย แล้วไปต่ออีกแล้วนะอืม เพื่อนฝูงอะไรก็ไม่รู้จักกันละไอ้เพื่อนก็ไปนรกบ้างไปเทวดาบ้างก็ไปตามภาษาโลดแล่นกันไป นี่แหละภาพรวม พระศาสดาให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ดังนั้นถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งเหล่านี้ให้ได้ สิ่งเหล่านี้ เพราะยึดอะไรสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเพราะยึดขันธ์ห้า ยึดรูปยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขารยึดวิญญาณว่าเป็นเรา ดังนั้นพระองค์ให้มาศึกษาตัวเราในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เอง นี่เป็นที่ออกของโลก เป็นที่ออกของโลกได้ให้มาศึกษาตรงนี้ ดังนั้นความเป็นเราที่เราทุกๆคน สัตว์ทั้งหลายยึดถืออยู่เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ร่างกายเนี่ยพระองค์เรียกว่าอุปาทายารูปรูปที่มีอุปาทานประกอบด้วยดินน้ำไฟลมใช่ไหม มีของแข็งของเหลวนะมีธาตุดินของแข็งธาตุน้ำนะของเหลว ธาตุลมธาตุไฟความร้อนความอบอุ่นใช่ไหม มีอะไรอีกเวลาสุขมาเราก็บอกเราสุขทุกข์มาแล้วก็บอกเราทุกข์ใช่ไหม สิ่งเนี้ย สุขทุกข์อทุกขมสุขไม่ทุกข์ไม่สุขเฉยๆเนี่ยพระองค์เรียกเวทนา ทุกคนก็คิดว่าเวทนาเป็นเราเรามีเวทนาเวทนามีในเราอีก สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารความปรุงแต่ง วิญญาณความรู้แจ้งนี่องค์ประกอบของความเป็นตัวตนนะตัวตนของเรามีอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์ให้มาเรียนรู้ตรงนี้กระบวนการตรงนี้ ให้แจ่มแจ้งให้เข้าใจ พอเราเข้าใจชัดตรงนี้เนี่ย พระองค์ให้มองเห็นว่า ธรรมชาติทั้งห้าเนี่ยมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของใคร ดินเป็นของใครอากาศเป็นของใครเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่เราไปคิดว่าพอมันอยู่ในเราแล้วมันเป็นเรานะดินของฉัน นะน้ำของฉันเรียกว่าไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดินไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งไฟโดยความเป็นไฟลมโดยความเป็นลมเห็นไหม สัตว์ทั้งหลายก็จะยึดถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรา และสัตว์ทั้งหลายจะมีความทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านี้แปรปรวน แปรเปลี่ยนไป เพราะมันเป็นธรรมชาติที่มันจะแปรเปลี่ยน แต่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบการแปรเปลี่ยนนะ ชอบรสอร่อยของมันความไม่เจ็บไข้ความไม่มีโรค นี่คือรสอร่อยของมันใช่ไหมอ่า ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มีการแปรเปลี่ยนเมื่อแปรเปลี่ยนปุ๊บสัตว์จะมีความทุกข์ทันที เราอยากได้ความสุขแต่พอความสุขดับไปเสียดายเสียดาย แล้วก็วิ่งแสวงหาความสุขใหม่ต่อไป อ่าสุขทางตาจบไปแล้วดูหนังจบไปไปหาสุขทางลิ้นไปกินข้าวกัน <laughs> ใช่ไหม กินข้าวเสร็จเอ๊ะไปฟังเพลงดีไหมสุขจากทางหูใช่ไหม เนี่ยพระเจ้าก็ไล่เลียงไปสุขมันมีแค่นี้แหละ ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจแค่นี้นะมันจะวน วนแสวงหาอยู่อย่างนี้พอตรงนี้ดับไปก็แสวงหาอันใหม่ดับไปแสวงหาอันใหม่นี่ มันก็ไม่มีจบไง ต้องมาทำความเข้าใจ ดังนั้นพอเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย ในขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เราเข้าไปยึดถือแล้วทำให้เกิด การเวียนเกิดเวียนตายขึ้น ถ้าเราเข้าใจอริยสัจสี่ปุ๊บเราจะถอนอุปทานจากสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็จะหมดความยึดถือซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วก็ อยู่ในสภาวะเดิมคือนิพพาน แต่มันไม่ได้อยู่คนละฝั่งอย่างนี้นะนิพพานมันเป็นมันอยู่ในนี้นั่นแหละมันเป็นความว่างเรียกว่าสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาว่างอย่างยิ่งความว่างอันเป็นอนู ดังนั้น มันก็อยู่อยู่ติดกับเรานั่นแหละ สภาวะตรงนี้พระองค์เรียกว่าอสังขตะ ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ คุณสมบัติของมันเนี่ยเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้น การที่พระองค์เรียกว่าสัตว์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไปเพลินไปพอใจไปอยากในสิ่งเหล่านี้ อันนั้นแหละถูกเรียกว่าสัตว์ ดังนั้นมันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้อริยสัจสี่ แล้วมีความเพลินในสิ่งเหล่านี้ สิ่งนี้จะมายึดสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวเขาของเขา แล้วเขาก็ต้องแก่เจ็บตายไป พอร่างกายนี้ตายไปเขายังยึดว่าจิตเป็นของเขาอยู่ จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใดเขาจะสร้างอัตภาพใหม่ในอารมณ์นั้นต่อไปอีก อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนี่พระเจ้าก็อธิบายไว้ ดังนั้นก็จะหาที่จบของการเวียนเกิดเวียนตายไม่ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็รู้อยู่แล้วว่าญาติเราก็มีตายไปใช่ไหม ตายไปบ้างอะไรไปบ้างปู่เราก็ตายแล้วญาติพี่น้องปู่ย่าตายายทยอยตายไปเรื่อยๆ ตายมีแน่นอน ทำยังไงจะแก้ปัญหาได้ และเราไม่รู้ด้วยว่าพรุ่งนี้เราจะตายหรือเปล่า อืม ก็ปรุงแต่งไปคิดไปเยอะแยะพรุ่งนี้ตายจ้อยเสร็จเลยนะอ่าไอ้ที่คิดไว้ศูนย์หมดเลยใช่ไหม อ่าสิ่งของที่โอ้ยสั่งสมมาทรัพย์สินเงินทอง คนอื่นก็เอาไปใช้ต่อนะ นี่เป็นอย่างเนี้ย พอเข้าใจชีวิตไหม นี่แหละดังนั้น มีตนส่งไปในแนวของธรรมะซะจบเลย หมดเรื่องแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไม่มีทุกข์พอทุกข์มันน้อยลงไปเรื่อยๆความสุขมันก็มาเอง มันไม่ต้องไปวิ่งหาความสุขเลย สุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้มาก็ใช้ไปอย่าให้ รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้ รายรับน้อยแล้วก็จ่ายน้อยรายรับมากแล้วก็จ่ายมากได้อย่าให้มันท่วมกันแล้วกัน นั่นก็สอนแค่นี้ง่ายๆลองไปดูคำสอนพระศาสดาเนี่ยลึกซึ้งประณีตและใช้ได้ตลอดกาลเป็นอาการลิโก นะ